ต่อมาก็จะเป็นข้อที่สิบสองนะคะ ในข้อที่สิบสองเนี่ยเขาบอกว่าวัดอุณหภูมิที่สนามฟุตบอลได้ สามสิบ องศาเซลเซียส ทดลองวัดอัตราเร็วของเสียงได้ค่าหนึ่ง ต่อมาอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น เจ็ดจุดเจ็ด เท่าองศาเซลเซียส อัตราเร็วของเสียงจะเพิ่มเป็นกี่เท่า อันนี้นะคะเขา บอกว่าจากเดิมเนี่ย เพิ่มขึ้นจากเดิม เจ็ด เท่านะคะ เขาเนี่ยอยากทราบว่า อัตราเร็วของเสียงเนี่ยจะเพิ่มเป็นกี่เท่านะคะ ก็คือจากโจทย์ก็คือ อันนี้ก็คือ สามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ทีนี้ก็คือ สามสิบเจ็ด ที สอง เพราะมันเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็นำ สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก แล้วก็เอามาคูณด้วย สามสิบ นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น สามสามหนึ่ง บวก หนึ่ง แปดจุดศูนย์ ก็จะได้เป็น สามร้อยสี่สิบเก้า เมตรต่อวินาที ตรงนี้นะคะก็จะได้ สามสามหนึ่ง บวกกับ ยี่สิบสองจุดสอง นะคะ ก็จะได้เป็น ห้าร้อยห้าสิบสาม เมตรต่อวินาที หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำมาแทนในสูตร วี สอง เท่ากับ วี หนึ่ง เพราะว่าเขาต้องการที่จะทราบ วี สอง กับ วี หนึ่ง จากนั้นเนี่ยเราก็แทนค่าแล้วก็ใส่ตัวเลขนะคะ ดังนั้นเนี่ยคิดคิดคำตอบมันก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เท่านั่นเองค่ะ